มือใหม่เริ่มต้นเทรด BITCOIN ทำกำไรง่ายๆ แค่ ยี่สิบ นาที บวก สามพันห้าร้อย บาท
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆ มาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลย มือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ และใครยังไม่มีบัญชีเทรด มีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรี มีเงินทดลองให้เล่นฟรี หนึ่งหมื่น เหรียญ สามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติม สามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลย และในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
วันนี้ผมก็จะมาเทรด BITCOIN นะครับ วันนี้จะใช้อยู่ สอง indicator ในการวิเคราะห์จุดเข้า เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเพิ่ม indicator สอง ตัวนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ แปด เอ็กซ์ Trade นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง ปรับกราฟนะครับ เป็นตัวแท่งเทียน แล้วก็มาเลือกเวลาตรงนี้นะครับ เป็น สามสิบ วินาที ต่อมามาที่ตัว indicator ตรงนี้มาที่ moving average มาเลือก moving average ตรงนี้นะครับ กดขึ้นมาได้เลย เราจะใช้เป็นค่า ห้า กันนะครับ เป็นเส้น ห้า ผมจะเลือกเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็จะเลือกความหนาสูงสุดเลย เสร็จแล้วก็กดเลือกใช้ ต่อมาจะเป็นตัว white wave volume จะอยู่ในตัว volume ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาอยู่ที่อันนี้ white wave volume หรือเรียกย่อๆว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู วี นะครับ กดขึ้นมาได้เลยผมจะปรับค่าใหม่ตรง value ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนค่า ยี่สิบห้า ส่วนวันนี้นะครับ เราเทรดกันเป็น BITCOIN ซึ่งเป็นตลาด โอ ที ซี เราก็ต้องปรับจาก Auto เป็น Anyway นะครับ และเราก็กดเลือกใช้งานได้เลย โอเคครับ เราก็ได้เพิ่ม indicator ทั้งสองตัวเข้ามาในกราฟแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขในการเข้าเทรดกัน สำหรับเงื่อนไขในการ buy นะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ตัว White Wave Volume เนี่ยนะครับ จะวิ่งขึ้นเป็นสีเขียว เป็นคลื่นเขียวแบบนี้เลย ถ้ามันมีคลื่นเขียวแบบนี้นะครับ เรามองว่าเป็นกราฟขาขึ้น แล้วให้เพื่อนๆสังเกตตัวเส้น เอส เอ็ม เอ นะครับ ถ้าเส้น เอส เอ็ม เอ มีการโค้งขึ้นนะครับ แสดงว่าเทรนในตอนนั้นนะครับ ก็กำลังจะวิ่งขึ้น พอมันเกิดแบบนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ถ้าเราเข้าตั้งแต่ช่วงต้นต้นเทรนนะครับ ก็จะเพิ่มโอกาสชนะมากขึ้นนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าตัวแท่งเทียนนะครับ ขึ้นมายืนเหนือเส้นสีม่วงนะครับ ก็คือจะเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเอง กลับตัวขึ้นมาแล้ว แล้วตรงนี้ก็เริ่มเป็นเทรนนะครับ สีเขียว เราก็สามารถเปิด follow buy ซื้อขึ้นได้นะครับ พอเพื่อนๆเห็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็เข้า buy แล้วเราก็ชนะกัน ถ้าเราอยากจะเข้าต่อนะครับ เราก็ต้องรอนะครับให้ออเดอร์เนาะ มันมีการ break high นะครับ ก็คือจะตรงนี้นะครับ จะเป็น high เก่านั่นเอง เดี๋ยวผมจะปรับสีเข้มนิดนึงนะครับ อ่ะขอปรับเป็นสีขาวนะครับ อันนี้คือให้แท่งเทียนนะครับ มันทะลุ high อันเก่าตรงนี้ขึ้นไป ก็คือจะเป็นตรงนี้นะครับ เป็นแท่งเทียนที่สีเขียวตรงนี้นะครับ ที่มีการวิ่งขึ้นมานะครับ ยืนอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ นะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นแถบเขียวอยู่ แล้วเราก็สามารถ follow ซื้อขึ้นในแท่งถัดไปได้ อันนี้คือการเทรดแบบ follow trend นะครับ เหมาะกับกราฟเทรนไหล อย่างเช่นเทรด Bitcoin ที่มันเป็นโหมด bid นะ โอ ที ซี แบบนี้ กราฟส่วนใหญ่มันชอบไหลเป็นเทรนนะครับสำหรับเงื่อนไขในการ sell นะครับ เพื่อนๆก็สังเกตนะครับ ตัว White Wave Volume ขึ้นเป็นสีแดงนะครับ ก็จะเริ่มกันตั้งแต่ที่ตรงแท่งนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าแท่งเทียนนะครับ มีการอออยู่ต่ำกว่าเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เนาะ เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เนี่ยนะครับ ก็หัวปักดินเลยนะครับ วิ่งลงมาข้างล่างนะครับ แล้วเราก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงในแท่งถัดไปแบบนี้นะครับ ก็เข้าช่วงช่วงต้นต้นเทรนนะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆเนาะชนะตั้งแต่ไม้หนึ่งนะครับนี่แต่ตอนที่มัน break เนาะ break high ลงมานะครับ ถ้าตีเส้นเนาะขอเคลียร์เส้นเนาะวิธีการเปิดเส้นเบรกดูแนวนะครับ ก็จะเป็นเส้น trend line ตรงนี้เนาะแล้วเราก็มาตีไว้ที่ low ข้างล่างนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นเนาะว่า เอ๊ะตรงไหนนะครับมันมีการทะลุลงบ้างนะครับอ่ะอย่างตรงนี้มีการทะลุลงมา ถ้าเราเข้ามานะครับ เราก็แพ้ หนึ่ง ไม้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเปิดออเดอร์ไม้ สอง แก้ลงมานะครับ ก็ยังชนะอยู่นะครับ อันนี้คือการเทรดแบบ follow นะครับ follow อันนี้เห็นไหมแท่งนี้มันทะลุลงมา เราก็จะเข้าซื้อลงตามได้นะครับ ก็จะเป็นการ follow trend นะครับ เน้นตลาดที่มี volume หน่อยนะครับกราฟวิ่งไหลแรงนะ ก็จะสามารถ follow trend ได้ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นตลาด sideway นะครับ ไม่แนะนำให้เทรดเทคนิคนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงการเข้าเทรดเทคนิคนี้เลย ผมเทรดให้ดู สิบ ไม้นะครับ โอเคครับสำหรับออเดอร์แรกของเรานะครับ อยู่กันที่คู่ บี ที ซี ยู เอส ดี นะครับ เรามาเทรด Bitcoin กันนะครับ โดยเราจะเริ่มเทรดเป็น สามสิบ วินาทีนะครับ ผมจะลงทุนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ ผลตอบแทนจะอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ผมจะได้กำไรมาอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับต่อออเดอร์ อันนี้นะครับก็จะเป็นกราฟ สามสิบ วิเนาะ ผมก็จะรอให้เวลานะครับวินาทีเนี่ยนะครับถึงวิที่ สามสิบ นะ ผมก็จะเปิดออเดอร์ซื้อลง เพราะว่าตรงนี้เข้าเงื่อนไขนะครับ ด้วยรูปแบบแท่งเทียนตะเกียบคู่ก็ดีนะครับ ส่งผลทิศทางที่จะวิ่งลงนะครับ ตัวเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ มีการชี้ลงเห็นไหมครับ เส้นสีม่วงมันชี้ลงนะ เราก็จะมองซื้อลงนั่นเอง แล้วตรง wave volume นะครับ มันเพิ่งขึ้นเป็นสีแดงเพิ่งเป็นต้นเทรนนั่นเองนะครับ เราก็จะ follow เทรดซื้อลงกันสำหรับออเดอร์นี้นะครับ ตอนนี้ก็ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยววิที่ สามสิบ ซื้อลง ยี่สิบเก้า แล้วครับผม สามสิบ นะครับ เปิดออเดอร์ซื้อลงแบบนี้นะครับ โอเค ซื้อลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ ยี่สิบ กว่าวินาทีนะครับ ก็จะรู้ผลสำหรับออเดอร์การเปิดซื้อลงนี้นะครับ โอเค จังหวะ สี่ วิสุดท้ายครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะมาออเดอร์แรก แล้วตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ follow ซื้อกันต่อนะครับ เพราะว่าตัว เอส เอ็ม เอ ห้า ยังชี้อยู่นะครับ อ่า ราคาดีนะครับ แถวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราเข้าซื้อออเดอร์ซื้อลงกันนะครับ อ่า เดี๋ยวรอเล็งราคานิดนึง อ่า อ่า ประมาณ ประมาณนี้นะ อ่า โอ้โห ติดข้างล่าง <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับ พอเรากดซื้อลงปุ๊บเนี่ย volume ฝั่งขา sell เขาก็ดันลงมานะครับ ไม่เป็นไรก็วันนี้เทลงมายาว แปด เมตรเลยนะครับ ทุกครั้งที่เรากดออเดอร์เนาะ มันก็จะวิ่งลงมานะครับ ถ้าเราคาดการณ์นะครับ เทรดแบบแนว follow trend นะ ไหลไปตามเทรนเนี่ย เอ่อ ก็เน้นเข้าสัก ถ้าช่วงต้นๆเทรนเนี่ย ก็เน้นสักประมาณ เอ่อ ไม้ถึงสามไม้เนาะ ถึงช่วงต้นเทรนนะครับ แต่ตรงนี้นะผมเอาแค่ประมาณสองไม้นะครับ สำหรับเทรนขาลงในจังหวะนี้นะครับ เพราะว่าอยู่ตรงเนี้ยนะครับ มันมีแนวรับอยู่นะ จะ follow ซื้อลงต่อก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับ ก็เลยเดี๋ยวรอดูเทรนกลับตัวดีกว่า เดี๋ยวเรา follow buy ซื้อขึ้นแทนนะครับ ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ สามถึงสี่ รอบต่อวันนะครับ และตัวผมเนี่ยก็มีไลฟ์พาเทรดด้วยนะครับ ทุกวันจันทร์พฤหัสนะครับ เวลาบ่ายสามและมีสอนเทคนิคลับพิเศษนะ จะเป็นในวันศุกร์ช่วงเวลา หกโมงครึ่งนะครับ และในวันเสาร์นะครับ ผมก็มีไลฟ์พาเทรดเช่นกัน เจอผมได้ช่วงเวลาบ่ายสองนะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วยรีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับ ว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ด เจ ที พี ครับ โอเคนะครับ กราฟตรงนี้กำลังเริ่มกลับตัวนะครับ สังเกตเส้นสีม่วงนะครับ เริ่มมีการโค้งชี้ขึ้นนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ตัว White Wave Volume ของเราก็ขึ้นเป็นแท่งเขียวด้วยนะครับ นี่ยิ่งทะลุเส้นสีเหลืองไปนะครับ ก็คือเป็นเส้นแนวรับเนาะเอ่อตอนแรกมันลงมาเป็นแนวรับเนี่ย ตอนนี้มันขึ้นไปมันเป็นแนวต้าน ทะลุแนวต้านขึ้นไปแล้วนะครับ เราก็จะ follow ซื้อขึ้นต่อไปแบบนี้นะครับ โอเค ออเดอร์ที่สามผมผมก็เปิดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ออเดอร์นี้จะขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่ามีผลนะ พฤติกรรมแท่งเทียนนี่แท่งเทียนใหญ่มากเลยนะครับ แล้วทะลุแนวต้านขึ้นไปแล้วด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าเนี่ยมันเพิ่งช่วงต้นเทรนนะครับ กราฟก็มีการวิ่งขึ้นไปสวยๆเลยนะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ ห้า วิครับผม สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะกันมาสวยๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลอง follow กันต่ออีกสักออเดอร์นะ เพราะว่า volume ฝั่งขา buy เขาก็เยอะนะครับ อ่ะ follow กันมาแล้วนะครับ ตรงนี้จะขึ้นไปได้ไหมนะครับ โอ้โห กดซื้อขึ้นนะ อันนี้ออเดอร์ที่สี่ของเรานะครับ เราจะเทรดกัน สิบ ไม้นะ ออเดอร์นี้เราก็ follow ก็ไม่ยอมขึ้นนะครับ เทลงมาเหลือประมาณ ตอนนี้เหลือ หก วินะครับ เฉือกขึ้นไปได้ไหม สาม สอง หนึ่ง ขึ้นไปไม่ได้นะครับ ผมก็ขอ test อีกสักไม้แล้วกันนะครับ เข้าไปเช็คแนวอีกสักไม้นะครับ หวังว่าไม้นี้จะขึ้นไปได้ไหมนะครับ ต้องมารอลุ้นกัน โอเค ยังไง ยังไง ลงมาแตะนะครับ โอ้โห ลงมาโดนที่แนวรับเส้นสีเหลืองแล้วนะครับ จริงๆนี่มันจะเด้งก็ต้องเด้งแนวนี้แหละนะ สำหรับกราฟของเราเนี่ยนะ จังหวะสี่วิสุดท้ายครับ โอ้โห ยังไงครับ สาม สอง หนึ่ง ไม่ขึ้น มา ขอเป็นไม้สุดท้ายละกันนะ เปิดไม้สุดท้ายแล้วนะครับ จังหวะตรงนี้ก็เข้ามาไม้ที่สามพอดีนะครับ แต่อันนี้ผมจะเดินเงินแบบเท่ากันเนาะ ลองดูแบบเทรดแบบไม้เท่ากันดูนะครับ ไม่ต้องทบไม่ต้องอะไร แค่เราย้ำไปนะครับ ย้ำไปดู อันนี้ก็แพ้มาสองออเดอร์นะ แต่ตรงนี้ก็ขึ้นมาสวยเลยนะครับ ตรงนี้ ยังไงครับ ยังไง เหลือสี่วินะครับผม สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ชุดนี้ก็ปิดกันมาสวยงามนะครับผม โอเคนะครับ เราก็เปิดกันต่อ อย่าไปรอช้า <laughs> เพราะอะไรนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะเนี่ยยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ เวฟตรงเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้ก็เปิดออเดอร์ขึ้นไปลกขึ้นไป ไม้นี้ก็ขึ้นไปสวยๆนะครับ กราฟกำลังขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือสิบวินะ เก้า นะครับ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะครับ ออเดอร์นี้ก็ชนะกันมาอีกแล้ว ในเซตนี้เราเทรดกันแบบไวๆเลยนะครับ โอเคครับ เราเทรดกันมาทั้งหมด เจ็ด ออเดอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเหลืออีก สาม ออเดอร์ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนนะครับ สามไม้สุดท้าย ตรงนี้นะครับผม กราฟนะ อยู่ที่บริเวณแนวรับนะ แต่ตัวเส้นของ เอส เอ็ม เอ ห้า ชี้ลงนะครับ กราฟก็วิ่งลงมาสวยงามเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ามันปิดอยู่ใต้เส้นเหลืองนะ ผม follow ซื้อลงต่อนะครับ ยังไงครับผม โอเคนะครับ ปิดอยู่ใต้เส้นเหลืองนะครับ ผมก็ follow ซื้อลงต่อแบบนี้นะครับ ก็มารอลุ้นกันอีกประมาณ ยี่สิบ กว่าวินาทีนี้นะครับ ว่ากราฟเนี่ยนะครับจะลงมาได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเห็นว่ากราฟทะลุแนว ผมก็มองว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะวิ่งลงมาได้นะครับ ตอนนี้ยังไงครับ สิบ วิสุดท้ายนะครับ โอ้โห ลงสวยเลยนะครับ ตอนนี้ ยังไงครับผม โอ้โห กราฟย้อนกลับขึ้นมานะครับ หางข้างล่างยาวมากนะครับ ตรงนี้ โอ้โห กราฟเปลี่ยนเทรนไปเรียบร้อย ผมจะไม่ทบนะครับ หรือเทรดซื้อลงต่อนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยแท่งเนี้ยขึ้นมาปิดเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ ก็ไม่เหมาะกับการซื้อลงแล้วนะครับ เพราะว่าตัวเส้นก็ชี้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรารอจังหวะกันใหม่อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับกราฟก็พุ่งลงมาแล้วนะครับ จากที่เราวืดไปรอบแรกนะ รอบนี้เราต้องวินนะครับผม โอเคนะครับ เห็นไหมกราฟก็ทะลุแนวเหมือนเดิมนะครับ เราก็ซื้อลงย้ำกันเหมือนเดิมนะครับ รอจังหวะเห็นไหม รอบนี้นะครับน่าจะลงจริงแล้วแล้วนะครับ เพราะว่ารอบก่อนหน้ามันหลอกเรานะครับ หลอกหลอกเราขึ้นไปแพ้ไปไม้หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ย้ำซื้อลงมาอีกรอบครั้งที่สองนะครับ กราฟก็ลงมาสวยเลยครับตอนนี้ เหลือ เจ็ด วินะครับ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะมา ก็เหลือออเดอร์สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปหาออเดอร์สุดท้ายกันอ่ะตรงนี้นะครับ เราก็ตีเส้นแนวรับเอาไว้นะครับ ถ้ามันทะลุแนวรับลงมาเนี่ย กราฟเนี่ยมันก็จะไหลต่อนะครับ ก็มารอดูแรงของแท่งเทียน อ่ะเห็นผมตีแนวรับที่ปลายไส้ low ตรงนี้นะครับ ถ้ามันทำ new low ใหม่เดี๋ยวผม follow ตาม อ่ะมันปิดทำ new low ใหม่นะครับ อ่ะกราฟขึ้นมาดีนะครับ ราคาดีกว่าราคาเปิด เราก็ follow ซื้อลง จังหวะเหลือ สิบ วิสุดท้ายนะครับ ตอนนี้นะครับ กราฟก็ลงมาสวยๆนะครับ กับออเดอร์สุดท้ายของเรานะครับ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะกันมาเทรดไป สิบ ออเดอร์นะครับ ชนะกันมาสวยๆนะครับ มีแพ้ไป สาม ไม้นะครับ ชนะไป เจ็ด ไม้ สรุปผลกันนะครับ ก็ชนะ เจ็ด แพ้ สาม นะครับ ก็ได้กำไรมาอยู่ที่ สามพันห้าร้อยสิบ บาทนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นมือใหม่ก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับที่จะเอาชนะตลาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่บัญชีเทรดมีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ